นูแรกของเรานะครับหารับประทานยากขึ้นทุกวันสมัยเด็กๆนะฮะเต็มถนนไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้บางทีต้องไปแบบต่างจังหวัดอะไรถึงเจอนะครับล่าสุดก็ไปเจอมานะฮะแถวอัมพวา พลจะทำกะลอจี๊ครับ กะลอจี๊นี่นะครับตัวส่วนประกอบหลักก็คือแป้งข้าวเหนียวครับแป้งข้าวเหนียวนำนะฮะใส่ไปก่อนเลยแล้วก็มีอันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนิดนึงนะครับเราใส่เกลือตัดลงไปด้วยเล็กน้อยแล้วเราก็จะเอาแป้งเนี่ยนะครับมาผสมกันเป็นก้อนๆนะครับโดยการใช้น้ำร้อนครับ น้ำร้อนกับน้ำเย็นต่างกันนะครับถ้าเผื่อเราใส่น้ำเย็นเนี่ยครับแป้งยังจะไม่ทำงาน นะฮะแต่ถ้าเผื่อใส่ น้ำร้อนแป้งก็จะมีความสุกขึ้นมากกว่าการใส่น้ำเย็นนะครับ ลองดูนะครับผมจะเคล้านะฮะให้ แป้งเนี่ยเริ่มจับตัวกันเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องใช้มือนวดนะครับพอเขาเริ่มจับตัวกันแล้วนะครับเราเปลี่ยนมาใช้มือนวดครับ นะครับ ส่วนประกอบนะครับจะออกมาลักษณะคล้ายๆกับดินน้ำมันนะครับลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับแป้งโมจิเลยนะครับเพราะว่าแป้งโมจิเนี่ยส่วนประกอบหลักก็คือ ข้าวเหนียวเหมือนกันนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับเอาไปต้มนะฮะเพื่อให้สุกเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆนะครับ ปึ้มกันครับ ใส่ลงไปต้มครับ ถ้าเผื่อขนาดก้อนที่พลทำนะครับใช้เวลาประมาณ3นาทีครับในระหว่างที่เราคอยแป้งของเราให้สุกนะครับเตรียมน้ำไว้นะฮะเดี๋ยวเอาลงมาแช่นะครับ ตัวน้ำตาลที่เราจะไปคลุกเนี่ยจะต้องมีถั่วและงานะครับงาดำถั่วลิสงงาขาวและแน่นอนว่าเมื่อมีงาแล้วเราก็ต้องคั่วด้วยกระทะใบย่อมๆสักใบหนึ่งนะครับ เรากระทะมาเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับงาขาวงาดำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทั้งสองอย่างเนี่ยประโยชน์ใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่เป็นเรื่องของความสวยงามและก็สีสันนะครับสำหรับงานะครับก็ต้องบอกว่ามีโอเมก้า 3 ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับและอย่างที่เราทราบนะครับการรับประทานงาเป็นประจำเขาก็บอกว่าจะทำให้เราผมสวยผิวพรรณก็สวยตามนะครับ ตอนนี้ตัวแป้ง สุกแล้วล่ะ ตักมานะครับแล้วก็แช่ในน้ำเย็นครับ เขายังมีความร้อนอยู่นะครับดังนั้นง่ายๆนะครับเราปล่อยน้ำไหลแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็มาจัดการกระถั่วงาของเราแล้วกันงาขาวและงาดำคั่วพร้อมกันได้เลย ส่วนตัวถั่วนะครับเราจะบดเล็กน้อย เอาละละแป้งของพลเย็นลงดีแล้วนะครับพักไว้ก่อนครับ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งนะครับ งาใช้ได้แล้วนะครับเอาออกจากความร้อน งานะครับก่อนที่จะใส่ลงไปนะครับถ้าอยากให้หอมนะฮะ ก็เช่นเดียวกันเอาไปบุกเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วนะครับพลก็จะพักไว้ในครกก่อนนะฮะเพราะว่างาเขาร้อนเดี๋ยวน้ำตาลจะละลายนะครับตอนนี้นะฮะในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทอดตัว กะลอจี๊กันเลยนะครับอุ่นกระทะให้ร้อนนะครับน้ำมันรำข้าวครับ ให้เคลือบกระทะก่อนนะครับ แป้งนะครับ ใส่ลงไปครับเราใช้ไฟกลางนะครับ ระหว่างที่ย่างนะครับเรามาทำน้ำตาลของเราดีกว่า งาหอมมาก แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ จะให้อร่อยเนี่ยผิวด้านนอกต้องกรอบๆครับแต่ด้านในเนี่ยยุ่มๆนะฮะ ด้านหนึ่งประมาณสัก5นาทีนะฮะสีสวยแล้วล่ะครับก็เอาขึ้นมานะฮะ พุ่ม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือตัดครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเสียบไม้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คือเมนูอร่อยริมทางเมนูแรกที่พลนำมาฝากนะครับกะลอจี๊ครับ ไม่ว่าจะอร่อยในรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ก็จะไม่พลาดรายการพลพรรคนักปรุงอย่างแน่นอนแค่กดปุ่มเดียวเองครับข้างๆพลนี้เลยครับ Subscribe ครับ